สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีกรกฎค่ะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ขอเช็คพลังงานความรักของคุณนะคะ ในช่วงนี้หน่อยจะเป็นยังไงบ้างคะ Nine of Swords นะคะ King of Wands Five of Wands Knight of Cups พลังงานความรักของคุณเหมือนกับว่า เป็นความรู้สึกที่ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์หรือว่ามีคู่แข่งก็ได้นะ มันขอขยายห้าไม้เหมือนมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องมากจนเกินไปอะไรแบบนี้ อืม อาจจะเป็นครอบครัวก็ได้นะ เออ ครอบครัวนะคะ หรือเกี่ยวกับคนรอบข้างนะคะ ที่เข้ามามีผลในความสัมพันธ์นี้ แต่คุณทั้งคู่เหมือนกับไม่ได้ยอมแพ้นะคะ กับความรักที่มีอยู่ อาจจะเป็นอุปสรรคก็ได้นะ ขึ้นไพ่ห้าไม้ อุปสรรคปัญหานะคะ เป็นบุคคล หรือเป็นเรื่องของเวลา เรื่องของระยะทางอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่นกรู้สึกว่าคุณและเขาอะมีความรู้สึกที่ ที่มั่นคงอะค่ะ คือรู้สึกว่าเออเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยมีความสุข แล้วก็ไม่ยอมที่จะปล่อยมันไปด้วยนะคะ เนี่ยมีการสู้ มีการไฟ มีการแบบว่า โอ้ มีกำลังวังชานะคะ ที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะ อ่า กรกฎ Nine of Cups สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่แล้วนะ นกรู้สึกว่าคุณอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยก็ได้นะคะ นะ อืม คืออาจจะมีเสน่ห์ มีคนเข้ามารุมมาตุ้มคุณก็ได้ในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่อยากให้มันเกิดปัญหาอะไรกับคู่ของคุณนะ คนที่คุณคุยอยู่แล้วก็เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณแคร์เขาอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อย่า อย่าไปดึงใครเข้ามาก็แล้วกันนะคะ มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ กรกฎ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ คนของคุณ มีพลังงานธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ โอ้มาทุกธาตุ ธาตุไฟก็มาธาตุน้ำด้วยนะคะ พลังงานขึ้นมาถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคนคนนี้อาจจะเป็นรักต่างวัย สำหรับคุณก็ได้นะคะเขามีจิตใจที่มั่นคงนะคะเขารักคุณนะคนคนนี้ รักแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆเลย เขาอาจจะนิ่งเขาอาจจะเงียบไปในบางครั้งนะคะ แต่เขาก็คิดถึงคุณเสมอ อืมเป็นในลักษณะแบบนั้น คุณ คุณยังเป็นที่รักของเขาอยู่เสมอนะคะ อืมขอดูสี่ดาบสิ โอเค บางท่านบางคนนะคะอาจจะมีปัญหากันไปก็คืออาจจะไม่ได้คุยกัน ทั้งๆที่ก็ยังรักแล้วก็คิดถึงกันอยู่แต่เลือกที่จะไม่ยอมหันหน้าเข้ามาคุยกัน ก็เป็นไปได้นะคะถ้าเป็นในลักษณะแบบนั้นน่ะนกรู้สึกว่า คนคนนี้ เขาก็ยัง เขาก็ยังมีเรื่องของคุณอยู่ในหัวมากมายนะคะ คุณก็ยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขาเขาคิดถึงคุณนะแล้วก็ยังมีความรู้สึก ผูกพันกับคุณมากๆนะคะชาวกรกฎ เนี่ยอาจจะนิ่งอาจจะเงียบกันไปนะ ไม่ได้คุยกันบางท่านบางคนบล็อกกันหรือว่าปิดกั้นกันทางความรู้สึกก็ได้ นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขายัง ถือคุณไว้ในใจอยู่เสมอนะคะ พลังงานไพ่ใบนี้เหมือนกับเขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะอืม มาดูซิว่าเขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ ก็ดูว่าคุณอยู่ในกรณีไหนนะคะ อ่ะมาดูว่าเขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนไกลนะคะ โอ้คนที่จบกันไปแล้วก็ได้นะเนี่ย โอ้ยคนคนนี้ยังอยากกลับมาเคลียร์ใจจริงๆนะคะ อืมอยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณแต่ยังดูนิ่งๆอยู่นะคะอาจจะยังไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณ เขาอาจจะทำให้คุณเจ็บมากๆเลยหรือว่าณเวลานี้เขาก็เจ็บมากๆเช่นกันนะคะ มีชาวราศีตุลนะคะทำงานเกี่ยวกับ ที่ปรึกษาด้านการตรวจตรานะคะเกี่ยวกับกฎหมาย ก็ได้นะคะทำงานเกี่ยวกับราชการได้นะ <coughs> ขออภัยค่ะ เขาอาจจะ เข้ามาทางเพื่อนของคุณก็ได้นะ เออ ถ้าเกิดคุณมีเพื่อน ร่วมกันนะ เขาจะติดต่อคุณมา คนคนนี้ หรือถ้าไม่มีเพื่อนร่วมกันก็คือ คุณอาจจะเจอกันผ่าน ผ่านงานเลี้ยงหรือเปล่านะคะ เออ งานเลี้ยงงานสังสรรค์หรือคุณมีโอกาสได้เจอกันนะนะ เนี่ย ถ้าถามว่าเขาจะทำอย่างไร เขาเสียใจมากนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ถ้าเขาทำผิดเขาก็รู้สึกผิดกับคุณนะคะ เขาจะมาง้อคุณนะ พลังงานไพ่สี่ถ้วย คือตอนนี้อาจจะรู้ซึ้งแล้วว่าการไม่มีคุณอ่ะมันเป็นยังไงนะคะ กรกฎ เขาโหยหาคุณมาก คนคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณค่ะ พลังงานชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมขึ้นมานะ อยากกลับมาง้อคุณค่ะ เขาก็กลัวว่าคุณจะเมินเขาเหมือนกันนะ กลัวว่าคุณจะไม่สนใจเขา จะไม่ให้โอกาสเขาอะไรประมาณนั้นน่ะ มาดูสิคะว่า แนวโน้มเป็นอย่างไรคะ แนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้น อืม สองดาบ สิบถ้วย The Fool การเริ่มต้นใหม่ มีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการบล็อกกันแล้วก็ปลดบล็อกนะ เออ เขาก็อาจจะติดต่อคุณมานะ ถ้าสองดาบเนี่ย เป็นไพ่ของการติดต่อสื่อสารได้นะคะ ขยายออกมาเป็นไพ่สองถ้วย นั่นหมายความว่ากรกฎเขาจะยังไม่ยอมที่จะเสียคุณไปนะคะ อืม เขาจะยังไม่ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้นะคะ เป็นในลักษณะที่จะกลับมาง้อคุณนะ จะกลับมา เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง พลังงานของเขาขึ้นไพ่ The Fool นะ การที่เขายังอยากที่จะ กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ ขึ้นไพ่สิบถ้วยคุณคือความสุขของเขา การกลับมาครั้งนี้นะคะ จะเป็นความรักที่เติมเต็มอบอุ่น แล้วก็ชัดเจนอย่างแน่นอนนะคะ อืม มาดูซิ The Fool คืออะไรคะ ขยาย The Fool อีกใบหนึ่ง เก้าถ้วย เออ นกมองว่าคนคนนี้ การกลับมาของเขานะคะ อืม น่าจะเป็นอะไรที่พึงพอใจในระดับหนึ่งเลยแหละ หมายถึงว่าการกระทำของเขานะคะ อาจจะดีขึ้น ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ ทำอะไรก็ตามใจตัวเองนะคะ อยากทำอะไรก็ทำนะคะ รักอิสระอะไรอย่างเงี้ย เขาก็น่าจะแคร์ความรู้สึกของคุณมากขึ้น นกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยเขาจะเห็นคุณค่าในความรักของคุณมากขึ้นนะ อืม ก็มองว่า อาจจะยังมีบ้างอยู่นะคะ ที่เขาเป็นเก้าถ้วยเนี่ย นกรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขาเป็นตัวเองมากจนเกินไปนะ อาจจะสร้างความปวดหัวให้กับคุณได้อยู่เหมือนกันนะคะ เออ แต่เขาจะ เขาจะทำให้ดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะ ดูแล้วนะ แต่ว่าในบางมุมใน ในการเป็นตัวตนของเขาอะ พลังงานตัวตนของเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เขาก็อาจจะยังเป็นแบบนั้นอยู่ ซึ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึก ปวดหัวกับเขาก็ได้นะคะ มาดูกันสิคะว่า ขอดูว่าข้อความจากจักรวาลนะ อยากจะบอกอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ ชาวกรกฎข้อความจากจักรวาลค่ะ ก็ไพ่บอกว่าก็ยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณยัง อยากจะได้ความสัมพันธ์นี้ คือต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะคะ เริ่มใหม่หมดเลย ความรักครั้งนี้คุณ คุณยังมีหวังนะ ถ้าเกิดคุณยัง ต้องการนะคะ ความรักครั้งนี้นะ เนี่ยคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้นะ อืม คนคนนี้เครียดนะคะ อาจจะคิดถึงคุณ อาจจะอยากกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นเองนะ ก็คือการกลับมาครั้งนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นอะไรที่เขาอาจจะเติบโตขึ้นนะคะ เข้าใจความรักมากขึ้น เขามี เขามีความรู้สึกอะไรบางอย่างนะคะ ที่ คุณและเขา อ่ะ คุณและเขามีสัมผัสพิเศษอะไรบางอย่างที่สื่อถึงกันได้นะ อ่ะ แล้วก็การกลับมาครั้งนี้นะ ความรักครั้งนี้จะแข็งแรงขึ้น จะแข็งแกร่งขึ้น หรือคนคนนี้กลับมาก็คือมีความพร้อมมากขึ้นนะคะ พร้อมที่จะ ดูแลความสัมพันธ์นี้เหมือนเขาเติบโตขึ้น เขาได้เรียนรู้ เขาอาจจะเข้าใจแล้วแหละว่าการมีความรักอ่ะจะต้องทำแบบไหนยังไงอะไรแบบเนี้ยนะคะ อืม ขออีกใบ นะ คุณจะมีความสุขมากขึ้น กับคนคนนี้กับความรักครั้งนี้นะคะ แต่อยากให้ อืม อยากให้เพื่อนๆน่ะ อืม ไม่ต้องคาดหวังมากจนเกินไปว่าเขาจะเปลี่ยนขนาดนั้นนะคะ ถ้าเกิดเขาเคยมีตัวตนอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ชอบ หรือว่าปวดหัวเกี่ยวกับลักษณะนิสัยตัวตนของเขาเนี่ย ก็เหมือนการหยอดเหรียญลงกระปุกอะค่ะ เขาจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะ เขา เขาจะดีขึ้นเรื่อยๆ นกว่าเขาจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ คุณก็อาจจะ ให้กำลังใจเขานะคะ อยู่เคียงข้างเขาเพื่อให้เขาอะเติบโตขึ้น เพื่อความสัมพันธ์นี้นะคะ นะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ชาวราศีกรกฎ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ สุขสมหวังแล้วก็มีความสุขในความรักนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ